นี่ฮาวนี่ฮาวเรา
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ประเทศอะไรคะ
จีนค่ะ หนาวมากวันนี้จีน
หนาวไหมหมอกเต็มเลยเห็นไหมหนาวไหมคะ
หนาวมาก
เราไปเดินเล่นกันดีกว่า ไปกันค่ะ
ฟ้าก็ใส่เสื้อหนาว
กินอะไรดี กินอะไรดีตอน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับมาม่า เป่ยจิงลู่
นั่นแหละ มาม่าจะไม่ได้
เปิดจิงลู่นะคะเราอยู่ที่
เป่ยจิงลู่ เป็นถนนคนเดินนะคะ อันนี้คืออะไรคะเซีย
พุทราค่ะ
มาเมืองจีนเด็กจีนต้องกินอันนี้เลยใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ
พุทราเชื่อม
อร่อยไหมคะ
เนื้อมันนี่เปรี้ยวๆอ่ะ
ชัดยุ่งมาก
เราจะไปไหนกันคะ
ร้านข้าวกังฟูค่ะที่บอกว่าอร่อย
มาทำอะไรอะคะ
ถ่ายรูปลงเฟซ
เป็นมื้อแรกนะคะ อันนี้ป๊าป๊าสั่งเป็นไก่กับหมูมาเนาะ เพราะว่าเราไม่กินเนื้อนะคะ
มีผักด้วยนะคะ
มีผักด้วยไหนไหนชอบไหนผักอันไหนคะ
มีผักกับมีน้ำซุปกับมีข้าวแล้วก็ไก่
มื้อนี้หมดไปเท่าไหร่คะมาม่า
ก็ประมาณ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาฟูแพนด้า
250 บาท
ไม่ใช่กังฟูแพนด้าลูกกังฟูเฉยๆ
เดี๋ยวชิมก่อนเผ็ดอ่ะ
อะไรอร่อย
ให้เซญ่าตัดสินว่า
เหมือนไก่ที่เรากินตอนตรุษจีน
อย่าให้เซญ่าตัดสินว่าไก่กับหมูไหนอร่อยกว่าไก่มาม่ากับหมูป้าป้าไหนอร่อยกว่า ให้เซญ่าตัดสิน
เซญ่าชิมผัก
อันไหนอร่อยกว่าคะ
ไก่มาม่าอร่อยกว่า
ไก่มาม่าอร่อยกว่าป้าเสียใจยังเลย
น้ำพีชเดี๋ยวเราจะมาลองชิมว่าอร่อย อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินร้านอื่นกันต่อใช่ไหมคะว่าจะมีขนมอะไรอร่อยอร่อยบ้างนะคะ
มามาก็มองอยู่ว่ามันคืออะไรเขาบอกว่ามันเป็นเมืองเก่า
มันเป็นถนนเก่าค่ะ ถนนสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้ เมื่อประมาณคริสตศักราช 1127 อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นปูตั้งแต่พันปีที่แล้ว แล้วก็เลื่อยมา อันนี้คือ800ปี แล้วผ่านมาอีก800ปี ก็กลายเป็นพื้นแบบนี้ มามาดูอะไรคะ
เมืองเมื่อสมัยก่อน เซญ่าถามว่าไหนบ้านเรา
มีกำแพงเมืองจีนด้วย
มาจากที่ถนนเก่าแล้วมันมีถนนอีกอันหนึ่ง
หรอคะ
ไปดูกันเลยค่ะ ไหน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  อยากให้ไปพูด
双手，另一手为顶着 Hello Kitty 治疗护手霜，淡淡的香气，温和的成分，其实给你的肌肤补充锁定手很高兴。
เราเดินมาตั้งไกลนะคะ กว่าเราจะเจออะไรคะ
ป๊าป๊าอะไรอยากกินร้านนู่น กุนเชียง
ได้มาแล้วเหรอคะมาม่า อร่อยไหมสมคำสมการรอคอยไหม
ร้อนอยู่
เรียกแล้วค่ะ
มันเหมือนกุนเชียงผสมไส้กรอกอ่ะ กุนเชียงกรอบ
แล้วอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยนะแต่มันยังร้อนอยู่
โอเคถ้าใครมาที่เป่ยจิงลู่ก็อย่าลืมมาแวะร้านนี้กันนะจ๊ะ